นี่คือบ้านที่ใกล้สวนน้ำให้มีมา warp มาเห็นไหมนี่คือบ้านหนูเอง
แล้วเธอเธอเธอมีอะไรอยู่ตรงตัวด้วยอะฮะ
และและและ
เธอมีค้างคาวด้วยเหรอ
และและเรามีร่องกระโดดให้หนูดูดิแม่มีร่อง
เออ เทเท
โอ๊ยฉันงง
กระโดด แม่แม่มีร่องกระโดดให้ให้หนูดูดิ
ไหนเจสันอยู่ไหนล่ะเนี่ยเหรอ
เออไอเจสันเอเสื้อดำ
ละละละ
แล้วก็มีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตัวอะไร
มีละมีร่องกระโดดให้หนูดูดิ
มีมีคนมา
โดดไม่เป็นนะโดดไงอะ
กดตรงนี้ กดตรงนี้
อ๋อเนี่ย
กระโดดแต่ถ้าอยากหันหัวก็หันแบบนี้หันแบบนี้ไปเลย
และและและทำไมท่ากระโดดหนู
จะเดินก็ให้เดินตรงนี้เดินไปไหนก็ได้แต่หันหัวทางทิศทางก็ได้
และ และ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 แต่ถ้ากระโดดหนูยัง
มิจอนกับไอเจสันนะหนูนอนคนเดียว
ถ้าถ้ากระโดดหนูยังไม่
นี่บ้านเราเหรอเนี่ย
ใช่
ถ้าถ้ากระโดดหนูเปลี่ยนไปแล้วมี
ขึ้นไปชั้นสองได้
เอาแล้วฉันโดดไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคน
กูจะฟังใครดี
เฮ้ยเฮ้ยคนนั้น เฮ้ยมีกับตรงใจคนนั้นคนมาหน้าบ้านผมสีแดงเสื้อสีดำใส่หมวก
ลู ก ลูกพาแฟนมาบ้านเหรอจ๊ะเจสัน
ไม่ใช่แฟนมัน
ไม่ไม่ไม่ได้ ทานเนี่ย
ลูกพาสาวมาบ้านแล้วเนี่ยตีหัวแตกแม่งเลย
หนูแบนไอคนนี้ก่อนแบนก่อนแบน
แบนทำไมเขาอาจจะมาเป็นเพื่อนเราก็ได้นะ
ไอ้อามาขึ้นไปข้างบนนะ ขึ้นมาชั้นสองเดี๋ยวจะมา
เออลูกเดี๋ยวแม่จะไปทำเล็บนะจ๊ะไปทำอาหาร
เฮ้ยมีทำได้นะทำได้นะอาหารมีกดไปที่
ฉันแม่ไม่
ปรุงอาหาร
แม่ไปทำอาหารลูกไปทำอาหารให้แม่นะจ๊ะ
เออเดี๋ยวหนูไปทำอาหารให้ค่ะ
เจสันถูบ้าน
แม่แม่แม่หนูอยากกินข้าวอยากกินข้าวกับปลาทูแม่
ก็ไปทอดสิ
โอ๊ยเราต้องไปซื้อของส่วนผสมไม่เพียงพอ ขอออกไปซื้อของก่อนนะ
พี่พี่ขอไปด้วยแม่แม่รออยู่อยู่
จะไปซื้อขนมด้วยกันไหมแม่แม่ไปซื้อของด้วยกันไหม อีแม่อ้วน
แม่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 รออยู่นี่นี่ก่อนนะ
แม่จะนอนนะจ๊ะลูกลูกไป ทำกับข้าวถูบ้านให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
สำนั้นน่ะไม่ต้องมาพิมพ์เสียใจ
เดี๋ยวแม่ขึ้นไปนอนก่อนนะจ๊ะ
ปลาปลาปลาทูอยู่ไหนเนี่ย หาปลาทูหนูไม่เจอเก
หรือแบบ
ทำไมฉันเข้าห้องไม่ได้
เกเก อ่ะอ่ะเอาน้ำกรดแล้วก็
เข้าห้องไหน
เอาเอาเอาปลาทู
ถ้าจะเข้าห้องให้กดถูกให้กดตรงที่มันมีนิ้วอ่ะ นั่นแหละแต่อย่าไปกดซีซัวแหละ
ไหน ไหน ไหนอะปลาทู
อันนี้ห้องนอนหนูนะอันนี้ห้องนอนหนูห้องหนู
ไหน ไหนอะปลาทูอะ
ก็ฉันจะแอบไปดูว่าเธอทำอะไรไว้
ไหนไหนอะปลาทูไม่เห็นจะมีเลยอะ
เธอมีความลับไป
ไม่มี
ฉันเข้าเข้าไปดูลูกฉันก่อนดิ
แม่แม่
ว่ามันมีความลับอะไรบ้าง
แม่ปลาทูที่
แม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่
แม่อยู่บ้าน
ปัญญาอ่อน
แม่แม่แม่หนูโกน
แม่จะแอบมาเช็คว่า
แม่ปลา แม่ปลาปลาปลาทูไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
ปลาปลาปลาทูไม่
เฮ้ยแม่ทำอะไรวะ
ปลาปลาปลาทูไม่อยู่ที่ที่ที่ตลาดสดแต่แม่
ฉันแอบมาใช้เครื่องแต่งหน้าของลูกของฉัน
อะไรกันเนี่ย อืม
ฉันแต่งหน้ารอให้ลูกฉันซื้ออาหารมาให้ฉันกิน ฉันเป็นแม่ที่สบายที่สุดในโลก
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ ลูกจะดูแหละห้องลูกฉันเรียบร้อยดีไม่
เอ้ยแม่
ไปห้องลูกชาย
สกปรก
ห้องลูกชายก็คือนอนอยู่กับพ่อ
แม่เปิดประตูให้หนูหน่อยแม่
<laughs> แม่เปิดประตูให้หนูหน่อย แม่อยู่ข้างบนแม่ไม่ได้ยิน แม่มาเช็คห้องอยู่ เอาแล้วแม่ออกไปยังไงวะเนี่ย
แบบวิ่งมาราธอน
ลงบันไดก่อนเปิดประตูให้ลูกฉันก่อน
อ๋อจะทำมีที่ทำงานด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อลูกฉันรออยู่ข้างหน้าบ้าน อ้ายเออลูกฉันกดออด
บ้าจ้า
อ่ะโอ้โหลูกฉันกดออดอ่ะแล้วทำไงต่อ
มีเห็นหนูไหมหนูขับรถชนเนี่ย เฮ้ย ต้องขับรถเอ้ยยังไม่มีคำว่าปึ้ง
เอาประตูปลดล็อกแล้วทำไง
แบบนี้
มีมีนี่คือหนูตอนอยู่ในกระถางต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังมึง
แล้วลูกรีบเข้าบ้านมาซอมบี้มาแล้ว
รีบเข้าบ้านแล้วอีน้อง อีพี่
ไหนละอีน้องมันมายัง
อีน้องนี่ไงอีน้องอีน้องเป็นผู้หญิงอีพี่เป็นผู้ชายผู้ผิดผู้ผิด
แม่จะดูทีวีนะจ๊ะลูกไหนล่ะลูกอยู่ไหนอะ
ปกติจะ มาแล้วเหรอลูกอยู่นี่ ลูกอยู่แน่ลูกกำลังแบบกำลังทำหมา
เอาไปทำอาหารเลยฉันหิวดูฉันเดินไปเป็น
เราเหมือนเรา ง่วงง่วงนอนแล้วอ่ะจะปิดไฟนอนนอนแล้วเนี่ยตอนนี้
ง่วงอะไรจะต้องกินข้าวก่อน
ตอนตอนตอนนี้เราก็ต้อง ไปนอนตรง ง่วงง่วงง่วงนอนอ่ะ
นี่มีหันมาดูหนูทำอาหารการทำอาหาร
นอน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 ก่อนได้ไหมอ่ะ
ไหนอะ
มา
อ๋อ
แม่
ดูดิมาดูกำลังทำอยู่เนี่ยกำลังปรุงไก่เดี๋ยวให้ดูนะคะ
นี่เออ
ว่าลูกทำเป็นนะ อย่าคิดว่าทำไม่ได้กำลังปรุงรสชาติแล้วก็เอาไปอบอาหารใกล้เสร็จแล้วเตรียมก่อนเตรียมมันฝรั่ง หั่นหั่นอ่าโรยเกลือโรยเกลือ อ่ะโรยไปเรื่อยๆเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูขอมานั่งดูทีวี อาหารยังไม่เสร็จแต่มันจะมีแจ้งเตือน
ดูดูดิให้
ไหนอะ
นี่อยากดู
มืด
ไหนละลูกฉันเนี่ยไอเจสันวิ่งไปทำไมเนี่ย
ไง
ดูดูดูดิให้มืด
เจสันวิ่งมาเร็วกินข้าว
ยังไม่เสร็จค่ะ
อ่ายังไม่เสร็จนั่งดูทีวี
สามารถกดนั่งได้แบบสบายใจด้วยนะแบบนี้ก็ได้
อืม
ส่วนของหนูก็จะเอาแบบนี้แต่ว่าเป็นแบบ
อ่าสบายจริงๆมีลูกที่ทำงานให้ฉัน
อะไรนะ
เปล่าจ้า
ดูขอไป
เอาได้ทำกับข้าวเสร็จอย่างเนี้ยฮะ
ยังยังกำลังแบบอบอยู่กำลังไปดูเหลืออีกกี่นาทีอุ้ยไม่นานไม่นาน สี่สิบเจ็ดอีกสี่สิบเจ็ดค่ะแม่ ไอ้โยโย โยโย
เจสันไปไหนเนี่ย
เอ้ยมีลองหันไปมองนอกบ้านหันไปมองข้างหลังบ้าน หันไปมองข้างหลังบ้านมีดูดิ
ไหนวะ
มีทีวีด้วยมีทีวี เตาปิ้งบาร์บีคิวและที่นั่ง โอ้ยสุดยอดเป็นเกมที่สมจริงที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา เกมบูคาเวนแต่สูตรยอมรับแหละบูคาเวนไม่ค่อยสมไปดูข้างนอกดิมาดูมาดูมีอะไรให้ดูด้วย
ไหน
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะยะ ดูนี่สิ
ได้ยินเสียงอะไรวะเตาผิง
เพราะเราอยากไปกินหมาตัวตัว
ไม่ต้องเป็นหมาห้ามเป็นหมา
อ๋อ
ตอนเล่นแบบครอบครัว ถ้าเสร็จแล้วแม่อาหาร
อ่าฮะให้หิว
ไม่รู้
เนี่ยเนี่ย
เออเดี๋ยวขอ
นี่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 
อุ้ยมีแมวมาบ้านเรา
นี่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 
อีขาว
นี่นี่นี่คือแมว
อันนี้หยิบกดไปที่อาหาร
นี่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 
กดไปที่อาหารแม่กดไปที่
นี่คือแมวของกันเอง
กดไปที่อาหารก็จะได้อาหาร
นี่นี่
เอาให้กินก่อน
นี่คือแมวของกันเอง ถ้าไปอยู่ดีๆฉันก็กลายเป็นแมวเนี่ย
เอาเจ๊แต่ไปแมว
กดกากบาทแล้วกดกากบาทเพราะเป็นแมวไม่งั้นเข้าห้องนอนไม่ได้เอากลายเป็นนก
ถ้าใครเป็น
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะกลับไปเป็นคน
กรีดปีศาจ ลูกชายฉันเป็นปีศาจ ช็อก ลูกฉันเป็นปีศาจ
กินเสร็จแล้วไปนอนหรือยังนะ
กินเสร็จแล้วกินหมดเลย
บ่ายสามเดี๋ยวหนูพาไปซื้อขนมไหมแม่
กินหมดอะ ไป
ไปซื้อขนมกันส่วนน้องก็ไม่ต้องไปแล้วขี่แมวไปแล้วกันน้อง รถหนูอะกระเด็นไปอยู่นู่นน่ะตอนที่หนูขับซิ่ง
เอาแล้วนี่ก็ออกบ้านยังไงวะเนี่ย
ประตูอยู่นี่ อันเบลอเลย
เอาอยู่ตรงนั้น <laughs> ก็ฉันวิ่งงงอ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันอาจจะแบบเป็นแบบ
เอ้ยน้องทำอะไรเนี่ย
อันนี้คือการมองเห็นเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
อ้าวทำไมเต้นอย่างนั้นเนี่ย
เร็วรีบเดินออกมาเร็ว รีบเดินออกมาเร็ว
ถ้าถ้าทำไมน้องเต้นท่าแบบนั้น
เธอเป็นพี่หรือเธอเป็นน้องนะ
สรุป ฉันเป็นคือหนูเป็นน้อง
อ๋อ
ส่วนไอเจสันอะมันเล่นเป็นบทพี่
เดี๋ยวฉันต้องหามุมมองใหม่ก่อน
ไม่ไม่ไม่มันต้องเล่นแบบนี้จริงๆที่หนูเล่นได้เพราะอะไรรู้ปะ อาจจะทำให้ดูให้มีจับมันแบบนี้แล้วก็เริ่มแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
มันก็จะเล่นง่ายกว่าเดิม
อันนี้ก็ว่าใช้นิ้วนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช้นิ้วใช้ทีเดียวสองนิ้วก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยตามมาตามมาดิ
เดินอันนี้จะขับไม่ได้นะเดี๋ยวหนู
เว้ยฉันนั่งหลัง
เอาแล้วพี่ สรุปจะมาไหม
เอ้าทำไม
ฉันนั่งหลังด้วยเห็นปะ
ทำไมมันไม่มีหมาแต่
แล้วจะนั่งอะไรอ่ะโบแมวหายมันยังลอยได้
ไม่กดไม่เอาสัตว์เลี้ยงรีบขึ้นรถดิวะ
มาเร็วเร็ว
เออไม่เอาจริงหรอก
มันจะมืดแล้วนะ
อ่านั่งแล้วมันนั่งแล้ว อ่านี่รับประกันความปลอดภัยได้ลอง
โอ้ยรถตำรวจ
ตำรวจตำรวจมาทำไมคะ อย่าทำผม
นี่จะไปไหนกันเนี่ย
ไม่มีใบจะมาซื้อขนมไปเที่ยวห้างไปจะไปซื้อชุดตัวใหม่ ซื้อเสื้อซื้อเสื้อแม่จะซื้อไหม
เอาชนชน
แมวอีแมวมัน
แล้วออกไงเนี่ย
กดกระโดด
เออเออมันไม่มีที่กระโดด
เร็วเอ้าแม่กินอะไรเอ้า พี่ตายพี่ reset ตัวละครอยู่แล้วรีบวิ่งมาห้างนะ
จริงปะ เอา
ต้อง reset
ฉันต้องเดินอย่างสวยไปห้างฉันไม่รอลูกฉันหรอก
การเดินของน้องสาวน้องสาวเดินแบบนี้ดูนี่ดูการเดินของน้อง
อืมเอ้าอะไรแวบ
เสร็จแล้วก็ อะไร
ๆอ๋อไอ้ลูกกลับมาแล้ว
น้องน้องอยู่ไหน
ดูดิ
อยู่ดี
จุดแฟชั่นดีกว่านี่บอกกับฉันบ้างเลยจุดแฟชั่น
เอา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 ถ้าทำไม
แม่จะมีอะไรนะจุดแฟชั่น
แม่ถ้าทำไมแม่ถึงเดินเดินเตะแขนแบบนั้นล่ะ
ถ้าถ้าเกิดหนูมาหนูจะเล่นแบบ
เอาก็แม่จะเป็นคนสวย
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่าเปลี่ยนชุด
ไหนไม่เห็นจะมีแฟชั่นเลยช้อปปิ้งเลยโอ๊ยอะไร อีลูก มันแข่งฉันไป
กดกระโดดสิ
เออมันแข่งไป
อย่าอย่าอย่าไม่เอาแบบนั้น
เออดี คือมีแม่แม่เป็นคนขี้เกียจ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาให้เดินเอง
แม่เป็นคนขี้เกียจจ้ะ
เดี๋ยวจะขี้เกียจเกินหน้าเกินตาโอ๊ย
ตีเล็ก
ช่วยกู
แต่งตัวอยู่ไหน
ไอ้อีลูกเอา
แม่รู้อยู่แล้วแต่ไม่บอก
เอออีลูกอีลูกสนุกอีลูกสนุก อีลูกจะมีความสนุก
ไม่ อีลุนอี อีโลนอี
อืมช้อปปิ้งเสื้อผ้าดีกว่า
นี่คือรองเท้าใหม่แม่ดูนี่รองเท้าหนูสวยไหมดูรองเท้านะ
ช้อปปิ้งไงวะเนี่ย
ก็อยากจะถ้าอยากจะช้อปปิ้งก็ให้กดไปที่ตรงนี้แล้วแต่งตัว
อ๋อไม่เอาดีกว่าชุดนี้ฉันสวยอะ
แม่ช่วยหนูด้วยพี่แกล้งหนูพี่พาหนูออกค่ะ พายไป
ฉันว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่งั้นไม่เล่นด้วยนะไม่งั้นแบนบ้านนะ
มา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  มามา
ไม่งั้นกดแบนบ้านแล้วมันจะกดกลับไม่ได้นะจ๊ะ
มามามา มามาไม่งั้นจะเอาหมาฉันไปไปไปก็ได้จะเอาแมวฉัน
อ๋อฉันอยากได้มุมมองแบบมุมมองแบบ
ไปก็ได้
แม่ว่าเราไป กินอาหารที่ ร้านอาหารเออเอาแมวไปสิ เข็นแมวไป
เฮ้ยทำไม
เราไปหาอะไรกินกันเถอะออกไปข้างนอกแม่ไปหาอะไรกินที่ร้านเบเกอรี่ ออกไปตรงไอ้ตรงสีฟ้าๆใน
โอ้ยแล้วแม่มันอย่างเงี้ย อ๋อโอเค
กดให้มันดีๆตอนหนูเล่นแรกๆหนูก็งงเลย
งงว่ะ
แต่พอเล่นไปเรื่อยๆอ่ะไปต้องหา
จะจะจะ จะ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 ไปจับเพื่อนฉัน
อ่ะแล้วลูกฉันหายไปไหนวะเนี่ย
ขึ้นรถกันอยู่
ไหนอะรถอยู่ไหน
ดูนี่ขับไปให้เห็นเลยตัวนี้เห็นไหมน่ะรถสีม่วง
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปชมวิว
เอาไหนไม่เห็นนั่งได้อ่ะ
กดกดกดตรงไหนก็ได้มาตรงไหนก็ได้
วันนี้จะไปจัดการเพื่อนฉันที่ ที่ที่
แวะกินแฮมเบอร์เกอร์ไหมแม่หรือจะแวะกินสตาร์บัค
อื้อหือนี่มันมืดแล้วนะลูกจะไปกินกาแฟอะไรตอนมืดมืดล่ะอ๋อลูก
เออเออ
หรือจะกินพิซซ่าดี
ครับ แม่ว่าเราไปเที่ยวผับกันไปลูก
แต่แต่วันนี้เราเราจะไปจีบ
ไม่หรอกค่ะ
จะเราจะไปจีบ
นี่อะไรเนี่ยไปไหนเนี่ย
มานี่ติ
เราเรา เราเรา
แล้วแม่จะรู้เองมันมีความลับ
อ่ะแล้วแม่ออกไม่ได้เอาจำ
วันนี้เราจะไปตับ ตับนะ ตับเพื่อนเพื่อนของเรา
ไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับเขาไปเที่ยวกันแล้วนะ
อย่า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 อยากไปกินอย่าอย่าอยากอยากไปตับอีแมวเหมียวเหมียวอะ
อ๋อไปพาซ่าไปแล้วนะอีลูก แม่ไปพาซ่าแล้ว ไม่มีอะไรช้อปปิ้งเลยอุ้ยพิซซ่าของโทนี่
ว่าว่า ว่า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 ไม่ไม่ใช่
กินพิซซ่าของโทนี่กัน
ว่าไม่ ว่าว่า
หยุดหยุดหยุด
ว่า ไอ้ไอ้ไม่ใช่นะนั่นนั่น
กินพิซซ่าของโทนี่กันเร็ว
ว่าว่า
เข้ามา
ไม่ใช่อันนั้นมันเป็น เบ
อันนี้เราทำเองได้นะทำไม
เบเบ อ่ะ อันนั้นมันเป็นเบเกอรี่ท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 ี่เรามาทำงานตรงนี้อ่ะ
ซ่าด้วย
กินพิซซ่ากัน
ที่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 ฉันมาทำงานตรงนี้แม่
โอ๊ยไม่เอา
เจสันทำไมเจสันทำอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวแม่ตีเลยนะ
แม่แม่ตีอะไรแม่ไม่เก่ง
อ้าวแล้วแม่ทำไมนั่งไม่ได้
โอ๊ย
โอ๊
อะ
ยจะนั่งอย่าสิ
แม่กำลังกินพิซซ่าอยู่นะเจสัน
โอ๊ย อย่าปากไม่ต้องมาเล่นด้วยหรอกนะ
ตีแม่งเลยนี่นะตียังไงวะ
กดตีไม่ได้
นี่ลูกดินั่งเลยเด้เอ้า
ไม่ได้พี่เคนไม่ให้เล่นนะมันเสียเวลาคนอื่นเขา
ไม่ไม่เราจะไปจับจับเพื่อนกันกัน
งั้นก็ไม่ต้องขึ้นรถ
เปล่า จับจับเพื่อนกัน
ไปละ กินเสร็จละ
หนีแล้วแม่
กลับบ้านก็เถอะปล่อยไปเถอะให้ซอมบี้กัดไปให้ตาย
ไปบ้านเราขับไปบ้านเราอยู่ใกล้ร้านพิซซ่านะแม่ ไม่ต้องขึ้นโกรธแล้วเสียใจ
ทิ้งมันไว้นี่แหละ
เสียใจมันขึ้นมาทำไมเนี่ย
อ่ะมันขึ้น <laughs> กลับบ้านกันแล้วแหละ
โกรธอะ
เด็กแล้วกินพิซซ่าเสร็จแล้วกลับไปนอน
วันนี้เป็นทางบ้านเราอยู่ใกล้โรงเรียน แม่คะถ้าเกิดพี่ดื้อเมื่อไหร่พี่ก็เอาพี่มาจับปล่อยที่โรงเรียนได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเลี้ยวตรงเข้าไปฝั่งนึงก็จะเป็นบ้านเราเลย
แล้วมันมันทำให้เด็ก
ถ้าหนูพาไปบ้านแล้วหนูจำทางได้เพราะว่าหนูเล่นมาประมาณ ตั้งแต่ปีที่แล้ว จนปีนี้ก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิม
นี่ถึงบ้านเรายัง
ถึงแล้วน่ะสีม่วงโอ้ยแล้วพี่ก็ชอบลงก่อนทุกครั้งเลยแต่บ้านเราอยู่ใกล้สระว่ายน้ำนะเนี่ยเห็นปะเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหม แม่ แม่คะเห็นไหมเห็นไหม
ลูก
แม่คะมันมีจะมีทางตรงนี้ถ้าเกิดเดินลงไปข้างล่างก็จะเป็นสวนน้ำเลย
จริงป่ะ
หนูเลือกทำเลดี
ไม่เอาดีกว่าไปนอนละ อิ่มแล้วง่วง
ง่วง ง่วงลงดีกว่าตกเข้าบ้านเลย
แล้วห้องแม่
ห้องแม่นอนกับพี่ค่ะ
ละละละเราจะไปกับกันด้วย
รีบลงบ้าน ถ้าไม่ลงก็ไม่ต้องลง
ฉันต้องนอนกับอีลูกชายเลยเนี่ย
ไปนอน
ห้องมันอยู่ไหนอะ
ห้องห้องแม่คือนอนกับพี่ตรงนี้
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องแม่
อ๋อห้องแม่อยู่นี่
ห้องแม่นอนกับพี่
เฮ้ยไม่
ส่วนหนูนอน
โอ้ยเตียงใหญ่
ส่วนหนูนอนคนเดียวในห้องนอนสีชมพู
แม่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 ขอออกได้ไหม
เอา
แม่นอนแล้วนะ
ออกนะ